เอาละครับ วันนี้เรามาเล่นอีก map หนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องใช้ สอง คนเนี่ย player หนึ่งกับ player สองเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่ามันเป็นรถเข็นนะ map นี้โอ้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเจ้าหมีแกมาคู่กับฉันดีกว่า
ไหน
มาเร็ว
ไปเลยเดี๋ยวฉันคู่กับแกเองไป
มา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 
คุณยายเราสองคนไปคู่กัน
นี่นี่นี่ อ่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
มาเลยโอเค
เสียสละให้แกแกเข็นเลย
point หนึ่ง
แก
ว้าว
เข็นฉันเข็นก็ได้
อุ้ย
แกทำอะไรอ่ะ
เข็นไงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วไงต่อ
ก็ไปเรื่อยๆไง
อ่า เขียนไปเขียนไป
อ๋อ ก็เข็นไปยาวๆเหรอ
เอ้ย
ว้า
เบาเบาเบาแกนี่แกนี่เบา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 บอกว่าเบา ไอ้แกนี่
อ่ะ ครั้งนี้ฉันจะค่อยๆนะเจ้าหมี อ๋อ คือถ้าเหวี่ยงมันจะไอ้นี่ใช่ไหมะ แล้วแก control อะไรได้บ้างนั่งอยู่บนเนี้ย
เบรกอย่างเดียว
อ๋อ เบรกให้หน่อยนะเจ้าหมี
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
แกนี่
เบรกไว้เบรกไว้เจ้าหมีเบรกไว้
ค่อยๆไป ค่อยๆไป
เดินไปเลยเดินไปเลย
ไปอยู่เนี่ยเห็นไหม
นั่นแหละค่อยๆไป
เฮ้ยเขาบอกว่า
เดินตรงๆสิเจ้าต่อตอร์ปิโด
เขาบอกว่าข้างหน้า danger เนี่ย
อาเดนเจอร์เดินไปเดินไป
อะไรนะ
อันตราย
ข้างหน้ามีแดนเซอร์ไปเลยเดี๋ยวไปเต้นด้วยไปไปไป
danger
นะเจ้าโอ้ยยังหูบอ
เอาเหรอ เอาขอโทษ
เออ
ดีเด็กกว่าฉันนะหูยังไม่ดีเลยขนาดฉันแก่กว่าแกตั้งเยอะฉันยังหูดีกว่าแกเลยหูบอดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเหมือนเป็นใบมีดเหรอ เป็นขวานเหรอ เนี่ย
ไหน
นี่นี่เนี่ยเห็นปะ
โอ้ตรงไปเถอะไม่มีอะไรหรอกมั้งตรงไปตรงไปตรงเดินไปเลยเดินไปเดินไป
จริงเหรอ อ๋อไม่มีอะไร โอเค
เร็ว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 ไม่ตกหรอก
แกจะตกไหมเนี่ย
แอนนี่แอนนี่
เบรกอยู่ไปเดินตรงไป
ค่อยๆแอนนี่
เดิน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 
ค่อยๆนะ
ทำไมมันไม่เข้ามา
ฉันมาเลย
เดินตรงไปเลยเดินตรงไป
เดินถอยมาก่อนแกนี่ฉันติด
เดินถอยด้วย
นะ
อ่ะ
ค่อยๆไป
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ
อ่ะนั่นแหละ
ไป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 เดินยาวๆเดินตรงๆ
อ่ะ ทางตรง แอนนี่แอนนี่เฮ้ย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 แกนี่เฮ้ยเฮ้ยแกนี่ ต่อไปดูแกนี่ต่อเจ้าต่อมาดูแกนี่เร็ว
ไปไปไป ไหน
ฮะ
ไหน
เฮ้ยไอ้แกนี่ห้อยหัว
ช่วยด้วย
ซูมออก
ยายไม่อยากตาย
ฮะ แกนี่ห้อยหัวเจ้าต่อตะบิโดแกนี่ห้อยหัวเลื่อนเมามาดูเร็วเลื่อนลูกกิ้งเลื่อนลูกกิ้งดูแกนี่มันห้อย
นี่ ไหนดูสิ โอ้ อ้า อ้า
ยายยายยังไม่อยากตายยายยังไม่อยากตาย
แกนี่ แกนี่
ไปเจ้าต่อตะบิโดไปเลยไปเลยไปเลย
อะไรกันเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนึกว่าจะกลายเป็นผีซ้ำสอง
นี่แกนี่เอาดีๆ ค่อยๆ
เอออย่างนั้นแหละ
เอออย่างนั้นแหละ
ตรงไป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 
ไปหลังมาหน่อยหลังมาหน่อย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ไปมาหน่อย อ่ะเดินไปเดินไปเดินไป
เร็ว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 
นี่เบรกแกนี่
ทำไมมันเหมือนไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ
ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆแกนี่ค่อยๆ
เดินเดินขึ้นไปเร็วเดินเดินเดินยาวๆเดินเดินตรงไปเลย
ได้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 
ค่อยๆนะค่อยๆนะ อ่าอย่าตกกันนะ
ไม่
เร็วเออใจเย็นๆนะเดิน
ตก
เขาบอกให้หยุดอ่ะข้างหน้า
ตรงไปเดินตรงไป
ข้างหน้าไฟแดงอ่ะ
ไฟแดงวิ่งวิ่งแดงไฟเขียวแล้วไปไปไปวิ่ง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 
เฮ้ยเฮ้ยจะมีไฟเขียว ไฟเขียว
แกนี่ไปแกนี่ไปเร็วไปไปไป
วิ่งวิ่งยาววิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลย
เราน่าจะเบรกเหรอ
ไปเลยเดี๋ยวเบรกเองเดินตรงไป
ไม่ใช่เราน่าจะเบรกแล้วให้ข้างหลังโดนหินอะ
เออเนาะเดินตรงไปเดินตรงไป
ช้าหนา ช้าหนาไดโอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ อ้า
Oh my god.
เจ้าต่อตอร์ปิโดมันจะพังแล้วเนี่ยตรงไป
อ่ะแล้วเก
แกเดินตรงตรงสิแกอย่าเดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสิ
มันไปเองเจ้าหมี
อ๋อ
ว้าว้า
ไอ้บ้า
แกนี่แกนี่ลากฉันกลับแกนี่อย่า
เจ้าหมีแกมาลากเลย นี่แกเป็นคนเข็นมากเลยเจ้าหมี
ไอ้รู้แล้วจุงจุงจุงเด็ก
โอ้โอ้เดี๋ยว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 
เด็กยากไร้ กดเบรกไปกดเบรกไป
ว้านี่
ไอ้
แกจะปล่อยฉันเหรอ
ไอ้ปล่อยแกอย่าเบรก
นี่ฉันจะตกลากขึ้นไปลากขึ้นไปลากขึ้นไปเออ้
โอ ยนี่เดี๋ยวรถนี่
นั่นแหละเอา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  เอา นี่ทำไงอ่ะ
ไอ้บ้า ต่อไปทำอะไรเนี่ยขอโยนระเบิดเหรอ
อ๋อเขาให้ทำลาย
ไหนลองกดบอมสิ
ไหนจะมีลองกดดิ
กดไม่ได้เสียโลบัส
ทำลายไงอ่ะ อ๋อเขาให้สวิงไอ้นี่สวิงรถเข็นน่ะชนไม้นี่มันจะพังฉันว่าสวิงประตูหรือไม่ก็ระเบิด
อ๋อไม่สวิงประตูก็สวิงระเบิดใช่ไหมได้
ใช่ใช่ใช่ลองดู เรียบร้อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวเบรกให้เองถ้าจะตกเดี๋ยวเบรก
ได้เลยค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะ
อืออือโอเค
ค่อยๆนะ
ไฟเขียว อือ นี่อะไรอ่ะโอ้ย checkpoint แล้ว เย
เย่เย่เย่ไปฉันต่อบ้าง
้ แล้วเปลี่ยนไงอ่ะ
ฉันเล่นบ้าง
แล้วมันเปลี่ยนไงเนี่ยหรอ
ยังไง
เปลี่ยนไม่ได้นี่ต้องตายก่อนรอฉันตายก่อนแป๊บนึง
ตกลงได้ปะเนี่ย ก่อน ฉันอยากเลิกบ้าง
ก็รอฉันตายก่อนสิ
ก็รอตายก่อน แกก็เล่นตายดิเมื่อไหร่จะตายอะฮะ
เดี๋ยว
ตายแล้วก็ดีเหมือนกันนะบางทีไม่น่าเบื่อแกคิดน่าเบื่อคิดตาย
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยว ตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันฉันจะพาแกไปตาย
อ่า อ่า
โว้ย
ได้ป่ะไปเดินตรงไปแล้วเดินตรงไปเดินไปเดิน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 
นี่ระดับโปรเขาเล่นงานเห็นปะ
ได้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  โอ้ยอะโปรติ๊กตึงมาดิเดินไปเร็ว
ก็แกเบรกอยู่ว่ามันไปไม่ได้เนี่ย
ก็เดินไปสิไม่เบรกมันก็ชนดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันร่วงเนี่ยแกก็เดินไปดิเดินตรงไป เร็วเร็ว
เขาบอก danger อะ
ทำไมหนีเบรกนั่นก็ตรงไป
แต่ฝั่งนู้นไม่ danger อะ
มันโดนหนามอันนี้เอาตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้เร็วเร็วเร็ว
professional พอไม่เป็นไร
ได้เดินตรงไปตรงนี้มันมีหนามหนามโยกให้มันหนามโบเร็วๆค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆนะเดินตรงไปนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อ้า
ไม่ใช่นะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรให้ซื้อบ้าง อันนี้มันมี iron แบบใหม่ทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตรงร้านค้านี้ก็มีนะ แต่มันล็อกอยู่ไม่รู้ล็อกเพราะอะไรนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีเยอะไปหมดเลย แต่ว่ามันล็อกอยู่ซื้อไม่ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการใช้ Robux นี่แหละเปิดซื้อสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ แล้วก็มี super brake ด้วย น่าจะเบรกได้ดีขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนี่ครับ ซื้อทั้งสามอย่างเลย และครั้งนี้เดี๋ยวเจ้าหมีจะเป็นคนขับนะครับ มาเจ้าหมีมาเร็ว แกเข้าไปก่อน นั่นแหละ
เข้าไม่ได้
ไป checkpoint สองเลยเจ้าหมี
ไปเลยไปเลย ว้าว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 
เอา
ว้า
ทำไมมันไม่เปลี่ยนให้อ่ะ
ว ทำไมมันไม่เปลี่ยนให้เรา
เปลี่ยน skin ยังไงอ่ะ อ๋อ หรือว่าต้องไปร้านค้าก่อนเจ้าหมี
สงสัยต้องไปร้านค้าก่อนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมีพาไปเอง
ขอดู super brake ก่อนขอลอง
ไปลองดูดิ
handbrake อันนี้มันหยุดเลยปะ super brake ฟึบ เฮ้ย หยุดเลย
โอ้ไปไม่ได้เลยดูดิ
โอเค ไม่ตกละ
ดีแล้วดีแล้ว
ฮึมา เออ นี่ไง เปลี่ยนได้แล้ว โอเค ขออีกรอบเจ้าหมี นี่ไง อันใหม่มาแล้ว
อ้าวรถสวยจังทำไมมันดำอย่างนั้นน่ะอ่าเบรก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 อ่าเดินไปเดินไปเบรกอ่า
โอ้ย
อ่า
ลากหน่อยลาก เราเปลี่ยนทางกันดีกว่า เราไม่ไปทางหนามแล้ว ตอนนี้เจ้าหมีไปนั่งแทนเลย ให้ฉันเขียนบ้างนะ
ไปเลย
เฮ้ย รู้สึกว่าทางนี้ไม่มีหนามแต่เหมือนมีเนินนะเจ้าหมี
แคบแคบ
เออ ทางมันแคบลงอ่ะ
เดินไป เร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเออ ทางมันแคบจริงด้วย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ใช่ต้องค่อยๆเดินละ
เดินไปเลยก็ได้เดี๋ยวเบรกเองเดี๋ยวจะเบรกเองเดินตรงไป เดินเดินเดินไปสิเดินเดินไป เดินเดินได้ไหมได้ไหม
อ้า มาฉันว่าเปลี่ยนมานี่ดีกว่ามะเจ้าหมี
ทางมันกว้างขึ้น
เออ
ค่อยๆเดินนะอย่าให้ฉันโดนหนามนะบอกไว้ก่อน
ฉันว่านะ เปลี่ยนรถดีกว่าไหมจะไม่โดนหนามเนี่ย
เปลี่ยนเดินไปเถอะเปลี่ยนเดินไปเดินไปไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว
โหหนามเยอะมาก หนามเยอะ
เดินไปเลยยาวยาวยาวเลยลูกแค่ยาวไปเลยยาวยาวยาว
โอ้ยทางนี้แคบทางนี้แคบ
ทางทางแค่ทางแค่เดินตรงๆทางแค่ต้องเดินตรงๆ ไปเลยไปเลยไปได้ไหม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 อ้า
ไอ้ใช้พลัง ใช้พลัง
เร็วเร็ว
ทำไมมัน ไม่ไปอ่ะ
อีกจ้ำเร็ว รถติดรถติดเร็วมาค่อยๆลากค่อยๆดึงกระชากกระชากหน่อยถอยเข้าถอยออกอะถอยเข้าถอยออกได้ไหม
เออหรือว่ากระโดดรัวๆ
ลากซ้ายขวาอ่ากระโดดรัวๆได้ไหมกระโดดรัวๆกระโดดรัวๆ
หรือว่าทางขวา
ขวาได้ไหม
ว้า
เดินเดินไปเลยอ่าเบรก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 รอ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 ค่อยๆนะค่อยๆนะ ไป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 โอ้พัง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  พัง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 
ตื่นเต้นอะ
อ่ะเดินไปเดินไปเดินไปเดินเดินตรงตรง
checkpoint ข้างหน้า
เดี๋ยวจะ checkpoint แล้วจะ checkpoint แล้ว checkpoint ยัง
อ้าวไม่ใช่หรออ๋อมันเป็นสะพาน
นี่นี่นี่เออสะพานอ่ะเปิดเปิดสะพานแกแกเออเดินเฉียงเฉียงไปเดินไปเอออย่างนั้นแหละนั่นแหละเดินเดินเดินไปเบรกแล้วโอเค
ได้แล้ว
เย้เปิดประตูได้แล้ว
แต่มันไม่ใช่ checkpoint ซะหน่อย
เอาตรงไปโอ้โหไอ้บ้าอะไรเนี่ย
ไฟเขียวแล้ว
ไปไปเลยไปเลยไปเลย เอารถจะพังแหละ
เอ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไม่รู้เดินตรงไปยาวๆมันมีนี่ให้เราเดี๋ยวก่อนให้มันเข้ารูก่อนโอ้โห
แล้วจะ แล้วจะตรงยังไงอ่ะ
จะบ้าตาย โอ้โหแล้วมัน
อ๋อ
ยังไงเอ้าฮะ
รู้แล้วหรือว่าฉันตกลงไปแล้วค่อยกระโดดขึ้นมาได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้แกต้องไต่ไต่ริมริมเอออย่างนั้นอ่ะค่อยๆนะเดินไปเลย เดิน เอออย่างนั้นแหละแล้วขึ้นมาได้ไหม
ได้
ไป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 เดินไปเลยเดินไป
ไม่ ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ช่วยจับฉันก่อนสิ
เดินไปเดินไป มันจะจับยังไงอ่ะ
อ๋อเหวี่ยงไปเรื่อยๆเหรออย่างนี้เหรอ
แกต้องเหวี่ยงไปเลยใช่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 เหวี่ยงเหวี่ยง
จริงเหรออย่างนี้จริงเหรอ
ฉันว่าไม่น่าใช่นะมันอาจจะไม่รู้แล้วนะดูดิ
อย่างนี้จริงเหรอ
ไม่น่าใช่อ่ะมันได้ด้วยเหรอเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห
เอา ไปได้ปะ
ไปได้ไปได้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 กำลังไปเลยเนี่ยเดินตรงไปอีกเดินตรงไป
โอ้ แต่ทางข้างหน้ามันเป็นเนินมันจะได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองให้ฉันระเบิดไปละหรือไม่นั้นแกก็ปีนขึ้นออกข้างหลังอ่ะถอยหลังไปก่อนอ่าปีนได้ไหมขึ้นได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันกด spacebar ได้เหรอ หาวิธีก่อน
นี่ได้ละถ้าชีวิตจะลำบากขนาดนี้นะ
ไป วู้
อ้าว
ว้า
เบรกเบรกเบรกทันเบรก
วิ ได้ด้วยอุ้ย tag team
ฮะฮะนี่จบนะค่อยๆนะจะต่อจะไปดูแกค่อยๆเดินไปนะไม่เอาแล้วนะ
สุดยอด โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยอ่ะนี่เจ้าหมีมันน่าจะจบเพียงแค่นี้อ่ะ
มันจบแล้วใช่ไหมเย้
ใช่
ในที่สุดก็จบแล้วเย้กลับบ้านแล้ว เย้ เย้
แล้วถ้าเกิดมี
มันจบแล้ว มันจบแล้วนะเคนอะไร
ถ้ามีเด็กบอกว่าพี่มันอัปเดตแล้วอะ <laughs> ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน
เออ เอางี้ถ้าแม่มันอัปเดตแล้วถ้าคลิปนี้กดไลค์ได้ถึงหมื่นหนึ่งเนี่ยจะเล่นต่อ
อ่ะแต่ตอนเนี้ยวันมันตันนะทุกคนเนี่ย
แต่ถ้าเกิดกดไลค์ได้หมื่นหนึ่งทวงด้วยนะทวงจากคลิปอื่นมาด้วยนะ
เออเพราะว่ามันไม่รู้จะไปยังไงแล้วอ่ะโอเค ทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ กับเอ่อเจ้าหมีตอตอร์ปิโดส่วนเออแกนี่กับบอดี้อยู่ไหนเนี่ย
แกนี่อยู่เฉยๆคอยกดเบรกสิมาคู่ไว้
เนี่ยยังคอยกดเบรกอยู่
โอ้ยมึงก็กดประชดเกิน